นายภูมิธรรมรับฟังข้อเสนอถ่ายโอนธุรกิจกองทัพนะครับ รับว่าบางเรื่องนั้นยังไม่ได้ข้อสรุป ย้ำความโปร่งใสและประโยชน์ต่อประชาชนครับ นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาแนวทางถ่ายโอนธุรกิจของกองทัพ ได้หารือในสภาผู้แทนราษฎร โดยมีผู้แทนจากเหล่าทัพและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมนะครับ หารือในประเด็นสำคัญ เช่น สนามกอล์ฟการตรัส สนามกอล์ฟทูปะเตมี กิจการไฟฟ้าของกองทัพเรือ และกิจการที่เกี่ยวข้องกับกีฬาสันทนาการและการท่องเที่ยวครับ โดยนายภูมิธรรมระบุว่ายินดีรับฟังทุกข้อเสนอแนะ แม้ว่าบางเรื่องนั้นยังไม่ได้ข้อสรุป เนื่องจากทิศทางและข้อเท็จจริงนั้นแตกต่างกัน พร้อมยืนยันนะครับว่าทางกระทรวงกลาโหมนั้นดำเนินการด้วยความโปร่งใสและเป็นไปตามกฎหมายครับ โดยปัญหาส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจความมั่นคงและความโปร่งใส ซึ่งทุกข้อสังเกตจะถูกนำไปพิจารณาเพิ่มเติมครับ ส่วนทางด้านนายจิรายุห่วงทรัพย์ประธานคณะกรรมาธิการได้เปิดเผยว่า การหารือในครั้งนี้มีความคืบหน้า อย่างเช่นกรณีการใช้ไฟฟ้าในอำเภอสัตหีบที่ยังซื้อไฟจากกองทัพเรือโดยตรง และประเด็นสนามกอล์ฟการตรัสที่อาจคืนให้การท่าอากาศยานนะครับ เพื่อรองรับการขยายสนามบินดอนเมือง รวมถึงสนามกอล์ฟทูปะเตมีที่อาจปรับเป็นสวนสาธารณะเพื่อประชาชน แต่ยังต้องคำนึงถึงความมั่นคงครับ ซึ่งในการหารือในครั้งนี้นะครับก็สะท้อนความร่วมมือของทุกฝ่ายในการสร้างกลไกที่โปร่งใสและส่งเสริมระบอบประชาธิปไตย โดยมีเป้าหมายเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติและประชาชนครับ